แล้วครับผมการสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยให้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคยและตอนนี้เราอยู่ในเกม FC MOBILE กันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวอัปเดตทีมให้กับเพื่อนๆที่สอบถามเข้ามาก่อนเลยละกันนะครับผมว่าทางด้านของทีมเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับผมนะตอนนี้ก็นี่ฮะตามภาพเลยเนาะก็เป็นวินิซิอุสนะครับผมโรนัลโดโยฮันคัพนะฮะซีดานนะฮะแล้วก็วีเอล่าผมขายเม็ดแดงไปซื้อเม็ดส้มเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็มีกุลิต TY นะครับผมเตโอก็ขายร่างเล็กนะครับผมร่าง TY เนี่ยไปซื้อ UTOTS เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะฮะแล้วก็มัลดินี่เนี่ยเดี๋ยวรอขายเนาะแล้วก็มีโรลองบองนะครับผมฟิลิปลามเนี่ยคือใช้ไปก่อนนะฮะใช้ไปแบบว่าคั่นเวลาไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรอทางด้านของคาฟูนะครับผมนะลงตลาดนะฮะเพราะว่า Battle Pass เนี่ยใกล้จะปิดกันครบหมดแล้วแหละนะฮะถ้าเกิดว่าเม็ดส้มราคามันเหลือประมาณ 100-200M เดี๋ยวผมก็จะไปซื้อเม็ดส้มมาใช้นะครับผมแล้วก็มีทางด้านของอาริซอนนะครับผมอาริซอนอันนี้ก็คือใช้แก้ขัดไปก่อนเพราะว่าผมมีดอนนารุม่าอยู่แต่ยังไม่ได้อัพเม็ดนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อัพเม็ดเนี่ยมันจะไม่ค่อยกระโดดนะครับผมถ้าไม่กระโดดปุ๊บนี่ก็คือไปลง rank มัน นะครับผมก็เลยใช้อาริซอนไปก่อนเนาะนี่นะครับผมดอนนารุม่าก็ยังอยู่นะมีโดอะไรพวกนี้ที่เปิดได้นะครับผม เดี๋ยวรออัปเดตทีเดียวนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของกิจกรรมวันนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมสวาปหน้าจอไปที่ตัวละคร สายฟรีของผมก่อนนะครับเพราะว่าตัวหลักผมเนี่ยผมจะเอาไว้ซื้อมัตเคลาโน่นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มนะครับผมทางด้านของแพ็ค 9,000 ดูนะฮะว่าจะออกตัวดีหรือเปล่าเนาะก่อนอื่นนะครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะครับผมส่วนใครอยากเติมเกมราคาถูกก็อย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยนะฮะทั้ง PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถไปอุดหนุนได้เลยเนาะแพ็กเกจใหญ่สุด 3,700 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นนะฮะหรือว่าไม่เกิน 3,150 บาทประหยัดไปประมาณ 750 ถึง 1,000 บาทเลยนะครับผมเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะ รับเติมมากกว่า 50 เกมปลอดภัยไร้การ refund แน่นอนนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของกิจกรรมนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้ดีกว่านะครับผมนะจะเป็นรางวัลยูโรนะครับผมในสัปดาห์ที่3เนาะที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้นะฮะก็จะแจกทางด้านของมัดเคอีกแล้วนะฮะเอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยได้อัพทางด้านของเม็ดตัวละครแล้วก็บางคนก็อัพเม็ดไปขายบางคนก็อัพเม็ดไปใช้อะไรเงี้ยนะครับผมนะก็จะได้มา2ตัวเลยในกิจนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันก่อนดีกว่านะฮะสัปดาห์ที่3นะครับผมนะนี่เราต้องกดตรงนี้ก่อนนะไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นนะครับผม ปั๊บ ไอตัวสายเติมของผมเนี่ยก็คือผมทำการแลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาเปิดแพ็คในตัวสายฟรีแล้วก็อัปเดตกิจกรรมด้วยไปเลยนะครับผมนะ ใน ของรางวัลนะฮะก็จะมีอยู่3แถวนะครับผมเริ่มกันจากแถวล่างสุดจะเป็นนักเตะพื้นฐาน 75-84 นะครับผมทั้งหมด3ตัวนะแล้วก็จะมีนักเตะพื้นฐาน 65-74 เนี่ย10ตัวนะครับผมเป็นแต้มนะครับผมนะถ่ายทอดนะฮะการฝึกเนี่ย50นะครับผมแล้วก็มีอัญมณี200นะฮะ แล้วก็มีเหรียญอีก 50,000นะครับผมนะเมื่อกี้ลิ้นพันนะฮะอ่านแต้มเป็นแต้มไปซะละ อันต่อมานะครับผมเป็นแถวที่2นะครับผมจะเป็นนักเตะพื้นฐานยูโรนะฮะ88ถึง94นะครับผมอันนี้นี่ไม่ต้องไปลุ้นหรอกนะฮะได้ไม่เกิน90ตลอดเลยอันนี้ดวงโคตรซวยแล้วก็จะมีนักเตะแรงสากลนะครับผม81เนี่ยได้มา2ชิ้นเนาะแต้มถ่ายทอดฝึกฝนอีก300นะครับผมอัญมณี300นะฮะแล้วก็เหรียญอีก500,000นะครับผมหรือว่าเงิน M นั่นแหละนะฮะ ของรางวัลใหญ่สุดนะครับผมอันนี้นี่คือแบบ ของดีเลยอันนี้ อัญมณี 5,000 นะครับผมนะแล้วก็มีอัญมณีอีก 2,500 รวมทั้งหมดก็จะกลายเป็น 7,500 แล้วก็มีมาร์เชลาโนอีก2ตัวด้วยกันนะครับผมที่แจกในกิจกรรมนี้นะฮะใครที่เอาไปทำการเปิดทางด้านของกิจตรงนี้ไปนะครับผมก็น่าจะไม่พอนะเพราะว่าไอ้ลูกบอลเนี่ยหลังๆมาค่อนข้างที่จะหายากนะฮะเพราะว่าเวลาไป เตะในแบ่งกลุ่มนะครับผมรอบแรกเนี่ยเราจะได้โบนัสมาเยอะเนาะแต่พอรอบหลังๆเนี่ยคือมันไม่ได้โบนัสแล้วก็ ลงได้แค่สัปดาห์หรือว่าอาทิตย์ละ3ครั้งอะไรเงี้ยนะครับผมไอ้ลูกบอลตรงเนี้ยก็เริ่มจะหายากแล้วแหละนะครับผมคิดว่าเอามาแลก ในของรางวัลรายสัปดาห์นะครับผมนะคุ้มกว่านะฮะเพราะว่าเนี่ยเหลืออีกตั้ง3สัปดาห์นะครับผมเนี่ยสัปดาห์ที่4 5 6เนาะผมว่าน่าจะแจกมัดเคอีกหลายตัวเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะไป แลกตรงนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับผมเพราะว่าของมันก็อัปเดตเข้ามาเรื่อยๆเนาะในรอบนี้ก็จะมีไอ้พวกแฟรงค์ไลกาดนะครับผมนะชไมเคิลนะฮะแล้วก็จะมี ลูก้าโมดิกนะฮะรวมไปถึงเควินเดอร์บอยเปเป้อะไรพวกเนี้ยนะฮะอัปเดตเข้ามาเยอะมากนะฮะกันเต้อะไรเงี้ยแองโกโลกองเต้อะไรเงี้ยนะครับผมนะอันนี้ก็ อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับผมใครอยากจะไปลุ้นก็ลองไปลุ้นกันได้เนาะแต่ของผมนี่ไม่ใช่สายลุ้นนะครับผม ของเรามันคือสายชัวร์นะฮะ เดี๋ยวก็จัดไปเลยนะครับผมจะใช้ทั้งหมดประมาณ 1,700 นะครับผมหรือว่าใช้ทั้งหมด17นะครับผมนะ17ครั้งในการกดเพราะฉะนั้นก็ลุยเลยฮะ อาจจะช้าๆหน่อยนะครับผมนะน่าจะฝนใกล้จะตกแล้วแหละช่วงนี้ ฝนใกล้ตกทีไรแม่งเน็ตผมกากตลอดเลย นี่นะครับผมนะ แล้วก็ทางด้านของร้านค้า item shop เนี่ยก็อัปเดตเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูเนาะว่ามันมีอะไรที่อัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะฮะใน ร้านค้านะครับผม ของดูดตังเข้ามาอยู่ทุกสัปดาห์เลยช่วงนี้ยิ่งกิจกรรมยูโรยิ่งแล้วใหญ่นะฮะ เดี๋ยวสัปดาห์ที่4ก็จะมีตัวเข้ามาใหม่อีกนะฮะสัปดาห์ที่5ก็เข้ามาอีกแล้วก็สัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์ที่6ก็จะมีอัปเดตเข้ามาอีกนะครับผมกว่าจะจบบอลโลกปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเป็นพวกแบบ แพ็คเนี่ยเห็นไหม88จริงๆด้วยไม่เคยเกิน90เลยคนดู คือพอจบบอล2024ใช่ไหมบอลยูโรอ่ะ ก็จะมีไอ้พวก ตัวละครนักเตะนะฮะใหม่ๆเข้ามาช่วงสิ้นปีอยู่แล้วแหละนะฮะ ก็ประมาณเดือน11เดือน12อะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวมันก็จะมีนักเตะเข้ามาใหม่อีก ผมว่าสิ้นปีเนี้ย <coughs> น่าจะดัน OVR ได้เกิน105 100 105 106อยู่นะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ตัว99เนาะตัว OVR 100ผมว่าน่าจะนี่แหละ ช่วงสิ้นปีแหละน่าจะออกมากันเยอะอยู่ เพราะว่าตัว99ก็ออกจะครบแล้วนะครับผมตอนนี้ เมสซี่โรนัลโดนะครับผมนะกุลลิตอะไรพวกเนี้ยมาหมดแล้วเหลือก็แต่พวกโดอ้วนอะไรเงี้ยนะครับผมนะอาจจะได้เห็นกัน พวกโดอ้วนเนี่ยผมว่าน่าจะเข้ามาพวกช่วงสัปดาห์สุดท้ายนะคนดูเพราะว่าโซคาเตสก็เข้ามาแล้วนะฮะแล้วก็ซิโก้ก็เข้ามาแล้วนะพวกโรเบโตคาร์ลอสอย่างเงี้ยคาฟูอย่างเงี้ยเข้ามาละ สัปดาห์ที่5สัปดาห์ที่6ผมว่าน่าจะได้เห็นกันอยู่สัปดาห์สุดท้าย โดอ้วน ช่วงนี้ก็ใช้ตัวเม็ดส้มไปก่อน เดี๋ยวใกล้จะเข้าสัปดาห์สุดท้ายก็ค่อยเทขายนะครับผม อันนี้เดาเอานะก็ดูเดาเอานะครับผม โอ้ดูเด็กอีก2ตัวฮะ มันก็ หมุนค่อนข้างที่จะนานหน่อยนะคนดูนะ เนี่ยฮะแต้มพวกเนี้ย เดี๋ยวเก็บสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบ 10,000 นะครับผมเราก็จะได้ เป็นการเลือกเวอร์จิลฟานไดนะโอ้มัดเคมาละ1ตัว เราจะเลือกเป็นเวอร์จิลฟานไดหรือว่าจะเลือกเป็นนักเตะก็ได้เช่นกันนะครับผมนะ แต่ผมว่าผมจะเอา ไปสุ่มนักเตะดีกว่านะฮะเผื่อได้ตัวดีๆแต่ถ้าได้ตัวไม่ดีก็เอาไปขายนะฮะน่าจะได้เกิน 20M อยู่อะ 10-20M อยู่ เพราะว่าตัวฟานได98เนี่ยผมว่าน่าจะไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะว่าตอนนี้ใช้มาลดินี่กับโรลองบองอยู่นะครับ น่าจะไปใช้ มาลดินี่ร่างใหญ่คู่กับบองไปเลย ตังอีก 500,000 นะครับผมนะ เพชรอีก 2,500 ครับผม รางวัลใหญ่เหลืออีก2อันละ เดี๋ยวผมจะไปสุ่ม แพ็ค 9,000 นะคนดูแพ็ค 9,000 น่าจะได้ตัวแบบ เอาไว้ใช้งานอยู่เพราะว่าตัวสำรองผมนี่ ตัวเก่งๆมีไม่ค่อยเยอะนะฮะ มาร์เค น่าจะอันสุดท้ายละอันนี้ 5,000 9,000 พอดีนะ พอดีเป๊ะเลย นี่น่าจะรางวัลสุดท้ายละ โอ้ยังว่ะคนดู มันหลุดรอดการจับกุมไปได้ไงวะเนี่ย มันเหลืออันแรกอยู่นะผมเมื่อกี้แม่งมองไม่เห็นอะไรวะเนี่ย อันสุดท้ายละอันนี้อันสุดท้ายละเดี๋ยวไปเปิดแพ็กกันละ ไปฮะ ไปลุย อันสุดท้ายนะครับผมอันนี้จะเป็นฟานไดนะกับ95ถึง99ใครที่อยากมาลุ้น99ก็เลือกอันนี้นะอันนี้ขายได้นะคนดูนะ อันนี้คือนักเตะขายได้นะครับผมต้องสะสมแต้มให้ครบ 10,000 ก่อนนะตอนนี้ได้แค่ 7,500 อยู่นะฮะบางคนก็คือครบไปแล้วนะครับผมนะก็แลกฟานไดได้เลยฟานไดตัวนี้วิ่งเร็วกว่าตัว TY อยู่นะฮะวิ่งเร็วกว่าแล้วก็มันจะมี ทางด้านของการยืนตำแหน่งอะไรพวกนี้ดีด้วยนะฮะเนี่ยตั้งรับสภาพร่างกายตรงนี้ดีด้วยนะครับผม ฟานไดล่างยูโรเนาะ OVR 98 เลยนะฮะตัวนี้นี่ใครที่ยังไม่มีกองหลังเนี่ยผมถือว่าคุ้มเลยนะ ตัวสายฟรีตัวไม่ค่อยเติมอะไรเงี้ยนะฮะเอาไปอัพเม็ดคือก็เล่นได้ยาวอยู่นะครับผม เล่นได้ยาวอยู่ อ่ะ ไปทำการซื้อแพ็คเลยนะฮะ ไม่เป็นการเสียเวลา ขอให้ได้ตัวแบบ เกิน97ก็ถือว่าโอเคละนะฮะ ผมจะเปิดเป็นแพ็คนี้นะคนดูสามารถซื้อได้3ครั้งต่อ ID นะครับผม สามารถซื้อได้3ครั้งต่อ ID เป็นชุดรวมยูโรโมเมนต์นะฮะ ก็จะมี96ถึง99นะครับผมส่วนของอย่างอื่นเนี่ยคือมันขายได้แหละแต่ว่า เพชรเราไม่พอนะครับ เพชรไม่พอ ไปฮะ 9,000 จะเหลืออยู่300นะครับผม สักครู่นะครับคนดู มาละ โอ้โห กว่าจะมาน้ำตาแทบไหล อันนี้น่าจะเป็นแพ็กกากก่อนนะ อันนี้แหละเดี๋ยวผมจะกดสักรอสัก3แสงนะครับคนดู3แสงแพงเสมอ1ฮะ2ไปฮะ3หุย แค่ธงแม่งก็ไม่น่าใช่แล้วมั้งเนี่ยคนดู96เป็นตัวใหม่นะคนดูแต่แม่งแบบ ใครวะเนี่ยจานซ่า96ชิบหายเลยเดี๋ยวผมขอดูแต้มตรงนี้แป๊บนึง โหไม่คุ้มเลยว่ะ อาจจะได้ไปเปิดแบบ ท็อป500ไงถ้ามันพอนะ ดูตรงต่อเวลาพิเศษดิแต้มพอแล้วเปล่าวะเนี่ยแต้มพอเดี๋ยวสุ่มแม่งเลย96ถึง99แม่งออกกากสุดเลย96สภาพ โอ้ไม่พอครับคนดู มีแค่600ฮะเพราะฉะนั้นมันถ้าเราไปสุ่มอีกมันก็จะมีอยู่แค่ 1,000 นะครับผมนะเดี๋ยวต้องรอพรุ่งนี้มะรืนนี้นั่นแหละเดี๋ยวค่อยมาสุ่มให้ดูอีกทีนึงก็แล้วกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมนะก็ได้ตัวกากตัวไก่ตัวเกียนมานะฮะก็ลองไปสุ่มกันดูนะ 9,000 นะครับผมเพชรที่แจกมาฟรีนี่ก็ถือว่าเอาไปแลกเป็นแต้มมาไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะฝากไว้ด้วยละกันร้านเติมเกมของเรา PowerPay แล้วก็ Power Gacha นะครับผมนะลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวจะมี แพ็กเกจนะฮะที่อัปเดตเข้ามาใหม่หรือว่าทางด้านของกิจกรรมของตัวเกมอัปเดตเข้ามาใหม่เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้าเกมมาดูเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม